ศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ทำด้วยหินทรายเสมาเป็นหินไม่ใช่ไม้ กรมศิลปากรระบุว่าใบเสมาหินนั้นนำมาจากอุทยานเมืองประวัติศาสตร์ศรีเทพ มีมาตั้งแต่สมัยทวารวดี ซึ่งมีความเจริญทางอารยธรรมขอมมีอายุกว่า 1,200 ปี ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์จึงถือว่าศาลหลักเมืองแห่งนี้มีความเก่าแก่มากที่สุดในประเทศไทย ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวเพชรบูรณ์ก็อย่าลืมแวะมากราบขอพรกันนะคะ ตำนานความเชื่อของคนโบราณเล่าว่า เวลาที่มีการสร้างกำแพงเมือง ตรงประตูเมืองจะต้องมีการฝังคนชื่ออินจันมั่นคง ทหารออกหาคนชื่ออินชื่อจันหาได้แล้ว แต่คนชื่อมั่นชื่อคงยังหาไม่ได้ ปรากฏว่าระหว่างที่หาอยู่นั้นก็ไปพบเณรสองรูป ชื่อมั่นกับชื่อคงอยู่ที่วัดไตรภูมิ ทหารจึงนำตัวไปให้เจ้าเมืองทำพิธีฝังทั้งเป็นที่ประตูเมือง แต่ก่อนที่จะนำสามเณรทั้งสององค์นี้ไปฝัง เจ้าอาวาสไตรภูมิได้ร้องขอ ได้ให้ฉันอาหารเพลก่อน แต่เนื่องจากทหารตระเวนมาหลายวันและกลัวไม่ทันพิธีจึงไม่ยอมทำตามคำขอร้องของเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็เลยโกรธและสาปแช่งไว้ว่า ใครที่จะมาเป็นเจ้าเมืองเพชรบูรณ์ ขอให้อยู่ได้ไม่เกิน3 ปี ต้องมีอันเป็นไปและนับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยมีเจ้าเมืองคนใด หรือผู้ว่าราชการคนไหนอยู่ได้ถึง3 ปีสักคน และสิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นปาฏิหาริย์ที่หาคำตอบไม่ได้ ปัจจุบันเป็นเช่นไร คนเพชรบูรณ์คงรู้ดีนะคะ ช่วยไขคำตอบให้หน่อยค่ะ